โอเคทุกคนจาก EP ที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ เราได้พบปัญหาเรื่องของอุณหภูมิน้ำเมื่อเราเปิดนะปั๊มไว้เป็นเวลาติดต่อกันนะครับทำให้อุณหภูมิน้ำเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังมีปัญหาอีก หลายปัญหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยจะต้องมีปัญหาแน่นอนนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นอุณหภูมิเนี่ยผมก็ไปศึกษามาทำไมเราต้องแก้ปัญหาเรื่องอุณหภูมิ เพราะว่า ตัวผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ ต้องการอุณหภูมิอยู่ที่นะครับที่มันสามารถเติบโตได้ดีนะครับ ก็คือ 24 องศาถึง 28 องศานะครับ ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมน้ำได้ในระดับนะครับ อุณหภูมิประมาณนี้นะผักของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆนะครับ เป็นการแบบเรียกว่าผักเนี่ยสามารถแบบดูดซึมอาหารนะครับ ไปเลี้ยง ใน เขาเรียกว่าอะไรไปเลี้ยงนะส่วนต่างๆของมันเนี่ยได้ดีขึ้นนะทีนี้ ก็เลยมาดู หาข้อมูลดูนะครับ วิธีการที่จะลดอุณหภูมิน้ำนะอันนี้ปัญหาใน EP ที่ 2 นะ ก็คือก็ได้ไปเห็นนะมีตัวหนึ่ง นี่ จะเป็นตัว เรียกว่า เป็นตัว cooling นะโดยใช้ซิงค์นะครับ แล้วก็มีแผ่นจะเป็นแผ่นทำความเย็นนะครับ ตัวนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่กี่บาทเอ่ย380 บาท แต่ตัวนี้ไม่มีแผ่นนะครับ เราต้องซื้อแผ่นเอง อันนี้จะเป็นชุดเขาเรียกว่าชุดระบายความร้อนพร้อมพัดลมนะครับ ขนาดผมลองเลือกมาใช้ดูก่อนก็คือจะเป็นขนาด สองพัดลม 2 ตัวนะครับ ก็คือใช้ฮีทซิงค์2ตัวนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมต้องซื้อไอตัว ตัวนี้นะ นี่ต้องซื้อตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแผ่นที่ใช้ในการทำความเย็นนะ ฝั่งหนึ่งมันจะทำความเย็น อีกฝั่งหนึ่งก็จะทำความร้อน อันนี้ก็จะ110 บาทนะ การแก้ปัญหาของผมก็คือการใช้เงินนะครับ เราต้องใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าใครชอบใช้เงินแก้ปัญหานะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ทีนี้พอเราเอามาใส่เนี่ย ตำแหน่งตอนนี้ทำการสั่งสินค้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะรอของแล้วก็ ทำการติดตั้ง แล้วก็จะลงนะครับให้ดูใน EP ต่อๆไปนะครับ แล้วมาพบกับปัญหาหน้า มีปัญหาอีกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังมีปัญหาอีกที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ ได้เก็บข้อมูลแล้วก็เห็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ ไปพบกันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 3 ก็ ขอจบไว้เท่านี้ครับ